อืมเขาบอกว่าร้องไห้ในห้อง
ไปวิ่งเข้าไปในห้องแล้วไปร้องไห้
อืมทำอะไรไหมต้องแก้ไหม
แม่ถามว่าต้องทำยังไงไหม
อืม
ทำดิ เหมือนเวลาที่เราเสียใจแล้วมันไม่มีใครปลอบอ่ะ คุณเป็นแม่คุณไม่ควรปล่อยให้เขาเคว้งไหม ถูกป่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเปิดเข้ามาอีกทีแขวนคอไปแล้วลูก เราไม่รู้ว่าสภาพจิตใจเขาจะไปถึงไหน
ใจตอนนั้นเนี่ย
คุณแม่ยังอยู่ไหมคะ ถ้าคุณแม่ยังอยู่พิมพ์อยู่ให้หน่อยนะ ถ้าเกิดเขาเคว้งคว้างเราไม่รู้ว่ามันเคว้งดิ่งขนาดไหน ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยให้เขาจัดการตัวเองในห้อง แต่ไม่ใช่ว่าไปก๊อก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 เดี๋ยวนั้น
แล้วนี่น้องแค่ห้าขวบเอง
เราอาจจะต้องแบบ 5ขวบใช่ไหมอ๋อ5ขวบด้วยยิ่งแบบมันอาจจะต้องแบบเปิดเข้าไปแล้วก็แบบทำอะไรอยู่คะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยมามีอยู่ข้างนอกนะ มีอะไรเปิดมาหามามีหน่อย อย่างเงี้ยถ้าเขาล็อกประตูหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้ามันมีห้องส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนิกกี้ไม่รู้เนาะซึ่ง
ต้องคุย detail อะ
ต้องคุย detail กันต้องมาคุย detail ว่ายังไง แล้วเขาไปทำอะไรเปิ่นๆที่ว่านั้นน่ะ แม่ตามเข้าไปทุกครั้งบอกขอโทษ เขาก็พยักหน้า คือประมาณว่าแม่ขอโทษที่ขำเขา
อ๋อแม่เป็นคนขำ
ชิบหายแล้ว
แม่พลาดไปขำเขา
แม่พลาดไปขำเขา
หลุดขำอะไรอย่างนี้ไหม
บางทีเราหลุดไงบางทีความแบบติ๊งตองติ๊งตองของเด็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขา sensitive มากไงในความ sensitive ของน้องเนี่ย
เด็กเขา sensitive มาก ดังนั้นเท่ากับว่าเด็กมีความอ่อนไหวเกินเบอร์
ไม่มันต้องมีอะไรหรือเปล่า
หมายความว่าแปลว่าเด็กคนนี้มีปมบางอย่างในใจไปแล้ว5ขวบเขาฟีดแล้วค่ะเขาฟีดเป็นความเป็นเขาบ้างแล้ว
อืม
และการที่เขา sensitive ขนาดเนี้ยเท่ากับว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรวะ เราทำอะไรให้เขาต้องเป็นคนที่ sensitive ขนาดนี้วะ
อืม
คุณแม่ทำอะไรก่อนหน้านี้ นิกกี้สังเกตนิกกี้ป่ะ นิกกี้ไม่ได้ให้คำแนะนำแบบพูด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 
ไม่ได้ผิวผิว
โดยที่แบบโอเค แบบนี้เลย แบบนี้เลย เพราะ นิกกี้จะย้อนกลับไปเสมอว่าจุดเกิดเหตุคืออะไร เราทำอะไรให้ลูกเป็นแบบนี้
มันต้องมีเหตุ
แล้วที่เราบอกว่าเราเข้าไปขอโทษเขาอะอันนั้นน่ะใช่ แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้นิกกี้แนะนำไปว่าเราต้องอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นกับเขา ระหว่างที่รอคุณแม่พิมพ์มาใช่ไหมอย่างที่บอก แล้วการที่เราเห็นว่าเขา sensitive ได้ขนาดเนี้ยหรือมีหลายเหตุการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาคุยทีเดียว ทัก LINE แอดนะ ทัก LINE แอดนะ แนะนำให้คุยนะ มันคุ้มกว่าในการที่จะไม่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ คือการที่คุณทำปมโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณทำปมให้เขาอ่ะ นึกออกปะไม่ใช่แค่ว่าเราจะจัดการเขาไหม soft ขอโทษเขาไหมหรืออะไรมันไม่ใช่แค่นั้นน่ะ อันนั้นคือปลายเหตุไปแล้ว ต่อให้คุณขอโทษขอโทษขอโทษ แต่แกนกลางที่เขามีปมยังไม่ได้ถูกแก้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปซ้ำๆอ่ะ ใครที่มีปัญหานะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยากที่จะคุย หรืออยากที่จะปรึกษาก่อน ยังไม่อยากจะเรียน ลองมาปรึกษาหรืออยากที่จะรู้ความเป็นจริงเหตุในเหตุ เหตุในเหตุคืออะไรอยากรู้อยากคุย อยากคุยกับคุณนิกกี้มากๆเลย ทัก LINE แอดเหมือนเดิม หน้าโปรไฟล์นะคะ มันจะมี LINE แอดอยู่ทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะ มาปรึกษากันได้เนาะ ย้ำเรื่องนี้จริงๆ ลูกไม่ได้ดื้อแค่พ่อแม่เลี้ยงไม่เป็น